สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lewando นะครับ วันนี้จะมาเปิดแพ็คอัปเกรดนักเตะ LP และปีพิเศษนะครับ เพิ่งเข้าใหม่วันที่ สิบแปด เมษายนเลยครับผม เข้ามาใน Cash Shop ตื่นเช้ามา อืมกูเจอเลยไอ้เหี้ย ดูกันมีอะไรบ้างครับผม มี LP เบสห้าสิบบวกสอง <coughs> สองชิ้น คันนักเตะ ค่าปียุโรป ค่าปีบอลโลก แล้วก็ได้ เอ็ม พี ราคา สามหมื่นสามพัน cash ครับผม มามา ลองเซตหนึ่งแล้วกัน ใบแรก ใบแรก อื้อหือการ์ดเหมือนจะดีนะ ได้เยอะ เออแม่ง กูว่าไม่ดีอะ ดู อี ซี กัน อืม ได้โดนี่ สามร้อยเอ็ม เลยนะ บัวเต็ง สี่สิบแล้ว กับ สิบเจ็ด ทากลาคอตต้า LP เอ้ยเหี้ยมาเซโล บัวเต็งอีกแล้ว อันไหนดี อันไหนดี อันนี้แล้วกัน ไป เลวันดอฟสกี้ นี่ได้บวกหกไหมเนี่ย โอ้โห หนึ่งล้าน ไมเคิลคาริก แดนนี่เวลเบก ขอบคุณมากครับ เจียจริง ไปอย่างรวดเร็วเสียเวลา โอ้โห แปดแสน มาเซโล หมดแล้ว การ์ดมีแค่เนี้ย มาดูซิ ได้กี่ M ดูซิ ได้กี่ M ได้กี่ M ตัวนี้ไม่เกี่ยว เดี๋ยวผมบวกเลขแป๊บนึง สรุปยอด ห้าสิบบวกร้อยแปดสิบบวกสิบสี่บวกสี่สิบเอ็ด เจ็ดหนึ่งสี่ ได้ประมาณ <coughs> ห้าร้อยหกร้อย M ครับ ยังไม่หักภาษีนะ ก็มันโชคดีครับ ก็ตอนเปิดได้มาเซโลนี่แหละ ถ้าไม่ได้ก็อาจจะเจ็บอะ โอเคนะครับ อันนี้เป็นแพ็คใหม่นะ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกด Subscribe Channel ด้วยนะครับ จะทำคลิปออกมาให้ดูบ่อยๆเลยนะ โอเคนะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ